ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry 2.4Q คันนี้เป็นปี 2004 ครับ เครื่องเดิมเบนซิน 2,400 ซีซี เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ใช้ 2 ระบบนะครับ น้ำมันและแก๊ส LPG หัวฉีดลงเล่มแล้ว รถได้เดิมทุกมุม หน้าหลังเดิม สีสวยเครื่องดีช่วงล่างดี ติดฟิล์มเซรามิกมาใหม่เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าภายในสะอาด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรก 4 ล้อ มีม่านหลัง ล้อแม็กเดิมสวยยางดี 4 เส้น เซ็นทรัลล็อก เครื่องเสียงอย่างดีมีฟัง แอร์เย็นกระจกไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี 64 นะครับคันนี้ รถสวยพร้อมใช้ ขายเงินสดนะครับ ต่อรองได้ตามสมควร ต่อหนักอย่าทักมาไม่มีราคาตัดเจ้าของระบุไว้ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ